สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่คลิปวิดีโอการแนะนำแนวคิดเกี่ยวกับการนิเทศการศึกษานะครับ ก็ สำหรับการนิเทศการศึกษานะครับ เริ่มกันที่ความสำคัญของการนิเทศการศึกษาก่อนเลยนะครับ ขออนุญาตซูมให้ใหญ่ที่สุดนะครับ การนิเทศการศึกษานะครับ ตรงนี้ก็หมายถึงการให้ความช่วยเหลือแล้วก็แนะนำปรับปรุง ทางการศึกษานะครับ แก่บุคลากรทางการศึกษา ในการศึกษาเพื่อให้สามารถดำเนินงานนะครับของตนเองได้ด้วยดีนะครับ โดยที่ผู้นิเทศเนี่ยก็ควรเอาใจใส่นะครับในการสำรวจตรวจสอบเพื่อดูแลแล้วก็แนะนำการจัดการเรียนการสอนของบุคลากรในสถานศึกษาให้มีความสามารถในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งมีความสำคัญจำเป็น อันนี้ก็เป็นนิยามของคุณอัญชลีนะครับธรรม วิธีกุล ข้อแรกนะครับ สภาพสังคมเปลี่ยนไปทุกขณะนะครับ การศึกษาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับ การเปลี่ยนแปลงของสังคมด้วยนะครับ การนิเทศการศึกษาก็จะช่วยทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาครับ ข้อที่2ครับ ความรู้ ของสาขาวิชาต่างๆ เพิ่มขึ้นโดยไม่หยุดยั้งครับ แม้แนวคิดในเรื่องการ จัดกระบวนการเรียนรู้นะครับ ก็เกิดขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ การนิเทศการศึกษาจะช่วยทำให้ครูมีความรู้ทันสมัยอยู่เสมอนะครับ การแก้ไขปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆนะครับ เพื่อให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาขึ้นจำเป็นต้องได้รับการชี้แนะนะครับ แนะนำการนิเทศการศึกษาจากผู้ชำนาญการโดยเฉพาะจึงจะทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาได้ลุล่วงนะครับ การศึกษาของประเทศนะครับ เพื่อ ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของชาตินะครับ คำนี้เห็นบ่อยเลยนะครับ คำว่ามาตรฐานการศึกษาของชาตินะครับ จะต้องมีการควบคุม ดูแลนะครับ แล้วก็ ด้วยระบบ นิเทศการศึกษานะครับ การศึกษาเป็นกิจกรรมที่ซับซ้อนจำเป็นต้องมีการนิเทศเพื่อเป็นการให้บริการแก่ครูที่มีความสามารถที่ต่างกัน การนิเทศการศึกษาเป็นงานที่มีความจำเป็นต่อการเจริญงอกงามของครูแม้ว่าครูนะครับจะได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้ว แต่ครูต้องปรับปรุงฝึกฝนตนเองอยู่เสมอในขณะที่การทำงานสถานการณ์ จริง การนิเทศการศึกษานะครับมีความจำเป็นต่อการช่วยเหลือครูให้การเตรียมการจัดกิจกรรม การนิเทศการศึกษามีความจำเป็นต่อการทำให้ครูและบุคลากร บุคคลที่ทันสมัยอยู่เสมอนะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่มีอยู่เสมอนะครับ จากความสำคัญ ข้างต้นนะครับทำให้เราเนี่ยต้องมีการนิเทศซึ่งเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนการกระทำของบุคคลในสถานศึกษาว่า ทำได้ดีมากน้อยเพียงใดเมื่อเทียบกับสถานการณ์อื่นๆนะครับ หรือเทียบกับ เกณฑ์แล้วได้มาตรฐานหรือไม่จึงไม่ควรมองข้ามการนิเทศ หรือการทำแบบขอไปทีเพราะการนิเทศที่ดีนะครับจะทำให้บุคลากรในสถานศึกษาพัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้องเหมาะสมตาม ความมุ่งหมายที่แท้จริงของการนิเทศ ความมุ่งหมายของการนิเทศการศึกษานะครับความมุ่งหมายของการนิเทศการศึกษา ที่ มีนิยามดังต่อไปนี้นะครับก็คือความมุ่งหมายแรกนะครับการนิเทศการศึกษาก็เพื่อพัฒนาคนนะครับหมายถึงการนิเทศการศึกษาเป็นกระบวนการทำงานร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นนะครับการนิเทศการศึกษาเพื่อพัฒนางานการนิเทศการศึกษามีเป้าหมายสูงสุดอยู่ที่ผู้เรียนนะครับซึ่งเป็นผลผลิตจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยเหตุนี้การนิเทศที่จัดขึ้นจึงมีจุด มุ่งหมายที่จะพัฒนางานคือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ดีขึ้นการนิเทศการศึกษาเพื่อสร้างการประสานสัมพันธ์หมายถึงการนิเทศการศึกษาเป็นการสร้างการประสานสัมพันธ์ระหว่างผู้นิเทศผู้รับการนิเทศซึ่งมีผลมาจากการทำงานร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันซึ่งไม่ใช่การทำงานภายใต้การถูกบังคับหรือการถูกตรวจตราเท่านั้นนะครับ การนิเทศการศึกษานะครับเพื่อสร้างขวัญกำลังใจตรงนี้หมายถึง การจัดกิจกรรมที่ นิเทศที่มุ่งให้กำลังใจกับครูนะครับแล้วก็ บุคลากรทางการศึกษาซึ่งถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายที่สำคัญอีกประการหนึ่งของการนิเทศนะครับเนื่องจากขวัญและกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญจะทำให้ บุคคลนะครับมีความตั้งใจหาก การนิเทศเนี่ยไม่ได้สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานแล้วการนิเทศการศึกษาก็ย่อมประสบความสำเร็จได้ยาก เนื่องจากการนิเทศการศึกษานี่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างผู้นิเทศและผู้ถูกนิเทศนะครับจึงจำเป็นต้อง พิจารณาบุคคลที่ทำการนิเทศเป็นอย่างดีนะครับเพื่อให้ประสานสัมพันธ์ระหว่างบุคคลทั้งสองฝ่ายซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราทราบดีว่าผู้ที่ทำหน้าที่การนิเทศการสอนไม่จำเป็นต้องเป็นศึกษานิเทศเสมอไปบุคคลอื่นที่มีความรู้ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้บริหารครูใหญ่แม้กระทั่งเพื่อนครูก็สามารถทำหน้าที่นี้ได้นะครับแต่อาจจะทำหน้าที่ของการนิเทศได้ครบถ้วน หรือไม่อย่างไรนะครับก็ จึงต้องขอกล่าวหน้าที่ของการนิเทศไว้เป็นแนวทางประกอบการพิจารณานะครับ ข้อต่อไปเป็นหน้าที่ของการนิเทศนะครับหน้าที่ของศึกษานิเทศนะครับมีผู้กล่าวไว้หลายคนนะครับก็ อันแรกนะครับ แฮร์ริสนะครับก็แบ่งหน้าที่ของการนิเทศไว้5ข้อนะครับหน้าที่แรกคือหน้าที่ทางการสอนหน้าที่2หน้าที่การจัดบริการหน้าที่3เป็นหน้าที่การจัดอำนวยการหน้าที่4เป็นหน้าที่การนิเทศหน้าที่ที่5เป็นการบริหารงาน ทั่วไปนะครับ5ข้อนี้เรามาดูกันตั้งแต่ข้อแรกนะครับหน้าที่ทางการสอนนะครับ ก็เป็น เป็นหน้าที่หลักนะครับศึกษานิเทศจะต้องทำงาน ที่เกี่ยวกับการสอนโดยตรงนั่นก็คือช่วยเหลือแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสอนที่ดีให้กับครู รวม ตลอดถึงการวัดและก็ประเมินผลด้วยนะครับหน้าที่ที่จัดบริการนะครับเป็นการช่วยเหลือแนะนำเกี่ยวกับการบริการให้แก่นักเรียนโดยตรง ได้แก่ หน่วยสุขภาพพลานามัยการแนะแนวบริการ จิตบำบัด สันทนาการอะไรพวกนี้นะครับนี่เป็นหน้าที่ของการจัดบริการหน้าที่ของการอำนวยการช่วยเหลือ ด้านธุรการทั่วไปนะครับเกี่ยวกับคณะบุคคลเกี่ยวกับ ทั้งโดยตรงและโดยอ้อมในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับหน้าที่ของการนิเทศ เป็นเรื่องของการติดตามติดต่อประสานงานนะครับ เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเรียนการสอนศึกษานิเทศทำงานร่วมกับครูหน้าที่บริหารงานทั่วไปเป็นหน้าที่เกี่ยวกับ งานบริหารในโรงเรียนทั่วๆไปนะครับที่ศึกษานิเทศจะช่วยเหลือโรงเรียนได้ กระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษานะครับกคศ.ก็ได้กำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบในการปฏิบัติงานของศึกษานิเทศไว้นะครับที่ปี 48 นะครับมีหน้าที่และความรับผิดชอบก็คือปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับงานวิชาการงานนิเทศเพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนให้มีมาตรฐานการศึกษาค้นคว้าวิชาการวิเคราะห์วิจัยติดตามตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลเพื่อพัฒนาการ จัดการเรียนการสอนให้มี ประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมายนะครับแล้วก็ลักษณะงานที่ปฏิบัตินะครับการนิเทศการศึกษาโดยส่งเสริมให้สถานศึกษาในบริหารหลักสูตรจากกระบวนการเรียนรู้มีระบบการประกันคุณภาพภายในในสถานศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาชาตินะครับพัฒนาการวัดแล้วก็ประเมินผลการศึกษาพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพอันนี้เป็นนิเทศทางการศึกษานะครับก็คือ การนิเทศการศึกษาเนี่ยก็ต้องเป็นการส่งเสริมให้สถานศึกษา ในการบริหารหลักสูตร แล้วก็ จากกระบวนการเรียนรู้ประกันคุณภาพนะครับนี่เป็นงานหมดเลยนะครับพัฒนาการวัดประเมินผลพัฒนาสื่อซึ่งจะอยู่ในว11ของสถานนิเทศด้วยเช่นเดียวกันการศึกษาค้นคว้าทางวิชาการเพื่อจะทำเอกสารคู่มือสื่อในการปฏิบัติงานเผยแพร่ให้กับครูได้พัฒนากระบวนการเรียนการสอนนะครับ การวิเคราะห์วิจัยที่เกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรกระบวนการเรียนรู้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาระบบการบริหารวิชาการพัฒนามาตรฐานแล้วก็การประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อให้ ใช้ในการปฏิบัติงานเผยแพร่แก่ครูผู้บริหารและก็ผู้ที่สนใจด้วยนะครับการติดตามตรวจสอบประเมินผลอันนี้เป็นหน้าที่การนิเทศเลยนะครับเพื่อเป็นข้อมูลสารสนเทศในการที่จะ วางแผนการนิเทศและพัฒนาต่อไปนะครับ ปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย อันนี้เป็น คณะกรรมการนะครับคุรุสภาปี 49 ก็ได้กำหนดมาตรฐานการปฏิบัติงานของสถานนิเทศ ดังนี้นะครับ ผู้ที่ประกอบวิชาชีพสถานนิเทศต้องปฏิบัติตามมาตรฐานการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ ข้อแรกนะครับ ปฏิบัติกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับการพัฒนาการนิเทศการศึกษานะครับ การพัฒนากระบวนการนิเทศนั่นเอง เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ ตัดสินใจ ปฏิบัติกิจกรรมการนิเทศการศึกษาโดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้รับการนิเทศนะครับ มุ่งมั่นพัฒนาผู้รับการนิเทศให้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมจนเกิด ผลต่อการพัฒนาศักยภาพ <coughs> ขออภัยครับ พัฒนาแผนการนิเทศให้สามารถปฏิบัติได้เกิดผลจริง แล้วก็พัฒนาแล้วก็ใช้นวัตกรรมการนิเทศ จนเกิดผลงานที่มีคุณภาพ เป็นลำดับนะครับ แล้วก็จากกิจกรรมการนิเทศการศึกษาโดยเน้นผลถาวรที่เกิดแก่ผู้รับการนิเทศ รายงานผลการนิเทศ การศึกษาได้อย่างเป็นระบบการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี รวมทั้งการพัฒนาร่วมพัฒนาเกี่ยว กับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์นะครับแสวงหา แล้วก็ใช้ข้อมูลข่าวสารในการพัฒนาเป็นผู้นำ แล้วก็สร้าง ผู้นำทางวิชาการสร้างโอกาสในการพัฒนางานได้ ทุกสถานการณ์นะครับ จากหน้าที่ข้างต้นเนี่ยก็เป็นแนวทางให้ทั้งผู้นิเทศ แล้วก็ผู้รับการนิเทศเตรียมตัวได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับ ซึ่งผู้บริหาร สถานศึกษาเองถ้าทำการนิเทศบุคลากรในสถานศึกษาก็สามารถศึกษาจากหน้าที่ ที่สถานนิเทศต้องกระทำแต่ควรอยู่ในหลักเกณฑ์และก็ วิธีการหรือหน้าที่ที่ถูกต้องด้วยนะครับ หลักสำคัญของการนิเทศนะครับ หลักสำคัญหลักการที่หลักการนิเทศนะครับ มีผู้กำหนดไว้ หลายคนแตกต่างกันนะครับ โดยจะยกตัวอย่างหลักการ ของต่างประเทศและก็หลักการ ในประเทศให้เป็นแนวทางดังต่อไปนี้นะครับ เอาเป็นบริกกับจัสแมนนะครับ ก็ได้เสนอหลักการสำหรับผู้บริหารไว้ดังนี้นะครับ การนิเทศต้องเป็นประชาธิปไตยนะครับ การนิเทศต้อง การศึกษาจะต้องเป็นการส่งเสริมการสร้างสรรค์การนิเทศ ควรจะต้องอาศัยความร่วมมือของ วิทยากรหลายคนมากกว่าที่จะแบ่ง ผู้นิเทศออกเป็นรายบุคคล การนิเทศการศึกษาควรตั้งอยู่บนรากฐานของการพัฒนาวิชาชีพมากกว่าที่จะเป็น ความสัมพันธ์ส่วนบุคคล การนิเทศอันนี้เป็นภาพรวมเลยนะครับเนี่ย การนิเทศการศึกษา จะต้องคำนึงถึงความถนัดของแต่ละบุคคล จุดมุ่งหมายสูงสุดของการนิเทศคือการหาทางช่วยให้ผู้เรียนเกิดความรู้ความสามารถตามความถนัด ความมุ่งหมายของการศึกษา การนิเทศจะต้องเกี่ยวข้อง อยู่กับการส่งเสริมความรู้สึกอันอบอุ่นให้แก่ครูแล้วก็สร้างมนุษยสัมพันธ์อันดีระหว่างหมู่คณะ การนิเทศควรเริ่มจากสภาพปัญหาปัจจุบันที่ กำลังประสบอยู่ การนิเทศ การศึกษาควร เป็นการส่งเสริมความก้าวหน้าแล้วก็พยายาม ของครูให้สูงขึ้น <coughs> การนิเทศการศึกษาควรเป็นการส่งเสริมแล้วก็ปรับปรุง สมรรถนะ หรือว่าวิสัยนะครับ วิสัยทัศน์ทัศนคตินะครับ วิสัยสมรรถวิสัยนะครับ แล้วก็ทัศนคติ และข้อคิดเห็นของครูให้ถูกต้อง การนิเทศการศึกษานะครับพยายามหลีกเลี่ยงการกระทำอย่างเป็นพิธีการ การนิเทศควรใช้เครื่องมือและกลวิธีง่ายนะครับ การนิเทศการศึกษาควรตั้งอยู่บนหลักการแล้วก็เหตุผล การนิเทศการศึกษาควรมีจุด มุ่งหมายที่แน่นอนแล้วก็สามารถประเมินผลได้ด้วยตนเอง วิจิตร วา รุ วรุต บางกูลนะครับ แล้วก็ คณะนะครับก็ได้เสนอหลักสำคัญไว้ดังต่อไปนี้นะครับ หาทางให้ครูรู้จักช่วยและพึ่งพาตัวเอง ไม่ใช่คอยอาศัยและหวังพึ่งพาศึกษานิเทศคนอื่นๆตลอดเวลา ช่วยให้ครูมีความเชื่อมั่นในตนเอง สามารถที่จะวิเคราะห์และแยกแยะปัญหาได้ด้วยตนเอง ต้องทราบความต้องการของครู แล้วก็วางแผนการนิเทศเพื่อตอบสนองความต้องการนั้น ศึกษาปัญหาต่างๆของครู ทำความเข้าใจกับปัญหานั้น แล้วก็พิจารณาหาทางช่วย ชักจูงให้ครูช่วยแยกแยะ แล้วก็วิเคราะห์ปัญหาร่วมกัน การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการ เรียนการสอนควรเปิดโอกาสให้ครูได้ใช้ความคิดลงมือปฏิบัติ ลงมือกระทำให้มากที่สุด รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่างๆของครูแล้วนำมาพิจารณาร่วมกัน ช่วยจัดหาแหล่งวิทยาการอุปกรณ์นะครับการสอนจนเครื่องมือให้แก่ครู ช่วยจัดหาเอกสารหนังสือตำราให้แก่ครู ช่วยให้ครูรู้จัก จัดหาอุปกรณ์ด้วยตนเองโดยใช้ วัสดุ ที่มีอยู่ท้องถิ่น หาทางให้สถานศึกษาชุมชนหน่วยงานที่ใกล้เคียงมีความสัมพันธ์กันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันต้องยอมรับนับถือ บุคลากรที่ร่วมงานในโรงเรียนนั้นๆแล้วก็แสดงให้ เขาเห็นว่าเขามีความสำคัญในสถานศึกษานั้นๆด้วยนะครับช่วยให้ครูได้แถลงกิจกรรมแล้วก็ผลงานต่างๆของ สถานศึกษาให้ชุมชนทราบโดยสม่ำเสมอนะครับต้องทำความเข้าใจกับ ผู้บริหารสถานศึกษาในส่วนที่เป็นหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบ ของกันและกันนะครับช่วยประสาน งานระหว่างสถานศึกษากับองค์การหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ รวบรวมข้อมูลต่างๆที่เห็นว่าเป็นประโยชน์มาทำการวิเคราะห์แล้วก็วิจัยนะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของการศึกษาอย่างแจ่มแจ้งเพื่อจะดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายนะครับ หลักการดังกล่าวเนี่ยเป็นแนวทางให้ผู้บริหารสถานศึกษาบุคลากรภายในสถานศึกษานะครับร่วมมือร่วมใจกันในการจัดทำให้สถานศึกษาของตนเองดูดีมีประสิทธิภาพพร้อม รับการนิเทศจากสถานนิเทศและบุคลากรอื่นที่มีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือนักเรียนและก็ชุมชน ประเภทของงานนิเทศนะครับ การนิเทศการศึกษาแบ่งออกเป็น 4 ประเภท นิเทศเพื่อแก้ไข นิเทศเพื่อป้องกัน นิเทศเพื่อก่อ นิเทศเพื่อการสร้างสรรค์นะครับ อันนี้คือ 4 ข้อนะครับ นิเทศเพื่อแก้ไขก็เป็นการ นิเทศที่เกิดจากการพบข้อผิดพลาดและข้อบกพร่อง ในการหาทางช่วยกันแก้ไขปัญหานั้น นิเทศเพื่อปกป้องนะครับ เป็นการนิเทศที่พยายามหาวิธีต่างๆมา จากการดำเนินงานเพื่อป้องกันปัญหา นิเทศเพื่อก่อนะครับ เป็นการนิเทศที่ เกิดจากความพยายามที่จะกระทำที่ในทางที่เหมาะสม เพื่อความเจริญเติบโตในอนาคต เช่น การใช้ระเบียบวิธีการสอนที่ดีเป็นประจำ ช่วยให้กำลังใจกระตุ้นนะครับ แล้วก็นิเทศเพื่อสร้างสรรค์เป็นการนิเทศที่พยายามจะคิดสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ๆนะครับให้เกิดขึ้นในโรงเรียน การนิเทศทั้ง 4 ประเภทจะช่วยทำให้การศึกษาเนี่ย มีประสิทธิภาพอีกทั้งยังป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา กับทางผู้ปกครอง ปัญหาในชุมชน เพียงแต่ผู้บริหารแล้วก็บุคลากรทุกคนรับฟังแล้วก็ช่วยเหลือในการแก้ปัญหาที่ถูกต้องและเหมาะสม กระบวนการนิเทศการศึกษานะครับ กระบวนการนิเทศการศึกษาก็หมายถึงการดำเนินการ ให้ได้ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งแฮร์ริสนะครับก็ได้กำหนดขั้นตอนเป็น P แล้วก็ O L C A ด้วยนะครับ P O L C A นะครับ วิธีการก็คือวางแผนก่อนเลยครับ เป็นการคิดตั้งวัตถุประสงค์ การคาดการณ์ล่วงหน้า การกำหนดตารางนะครับ แล้วก็การค้นหาวิธีการปฏิบัติ แล้วก็การวางโปรแกรมงาน อันนี้คือ วางแผนนะครับ มีวัตถุประสงค์ คาดการณ์ล่วงหน้ากำหนดตารางอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะทำโครงการนะครับ ก็คือตั้งเกณฑ์มาตรฐาน รวบรวมทรัพยากรทั้งคนวัสดุ ความสัมพันธ์ การมอบหมายงาน การประสาน การกระจายอำนาจตามหน้าที่ แล้วก็โครงสร้าง ขององค์การ แล้วก็การพัฒนานโยบาย ขั้นต่อไปเป็นการนำสู่การปฏิบัตินะครับ เป็น การตัดสินใจการเลือกสรร บุคคลนะครับเล้าจูงใจให้มีกำลังใจคิดริเริ่มใหม่ๆสาธิตจูงใจให้คำแนะนำ แล้วก็ แนะนำนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเป็นกระบวนการที่ดีมากๆเลยนะครับ จะบอกว่ามันคล้ายกับ PDCA ไหมอันนี้จะ ชัดเจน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 มากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนต่อไปเป็นการ ควบคุมนะครับเป็นการสั่งการการให้รางวัลการลงโทษ การให้โอกาสตำหนินะครับ การไล่ออกการบังคับ แล้วก็การประเมินผลนะครับการตัดสินการปฏิบัติการการวิจัยการวัดและประเมินผลกิจกรรม คือการพิจารณาผลงานในเชิงปฏิบัติให้ได้ผลมากน้อยเพียงใดแล้วก็ วัดผลด้วยการประเมินอย่างมีแบบแผนมีความเที่ยงตรง ทั้งนี้ควรมีการวิจัยด้วยนะครับขั้นตอน ข้างต้นเป็นกระบวนการที่นำไปสู่ ความสำเร็จในการปรับปรุงแล้วก็ ปรับปรุงการศึกษาในการศึกษาซึ่ง จะไม่ สามารถสัมฤทธิ์ผลได้นะครับถ้าไม่ช่วยกันก็จริงครับแล้วก็ การนิเทศการศึกษานะครับจะดีเพียงใดก็ต้องอาศัยความร่วมมือบุคลากร แล้วก็ ทำอย่างรอบคอบระมัดระวัง แล้วก็ให้โอกาสในการแก้ไขปรับปรุงมันก็จะประสบความสำเร็จที่ยั่งยืนนะครับ มีแบบฝึกหัดด้วยครับก็ เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับของ หลักนะครับแล้วก็นิยามต่างๆ ในการนิเทศการศึกษานะครับก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจหากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ขอบคุณครับ